รู้ทันศัตรูพืช เรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตอนหนอนกระทู้ข้าวโพด หนอนกระทู้ข้าวโพด เมื่อโตเต็มที่ยาว สามสิบห้าถึงสี่สิบ มิลลิเมตร ที่ส่วนด้านสันหลังลงมาด้านข้างเล็กน้อย มีเส้นสีนวลๆตามความยาวของลำตัวสามเส้น ปากรูหายใจมีสีดำเห็นชัดเจน ทางด้านท้องของหนอนมีสีนวลปนเหลือง ขาที่ส่วนอกมีสีน้ำตาลแก่ ระยะของการเป็นตัวหนอน เฉลี่ย ยี่สิบหก วัน ก่อนเข้าดักแด้ที่โคนซอกกาบใบหรือในดิน หนอนกระทู้ข้าวโพดจะระบาดทำลายข้าวโพดได้ตั้งแต่ข้าวโพดอายุ ยี่สิบ วัน จนข้าวโพดออกฝัก โดยจะกัดกินยอดและใบข้าวโพดจนแหว่ง หรือกัดกินทั้งแผ่นใบ เหลือแต่ก้านใบ และจะหลบซ่อนอยู่ที่ยอด หรือโคนกาบใบข้าวโพด หากพบหนอนเข้าทำลายหนัก จะทำให้ต้นข้าวโพดไม่เจริญเติบโต ฝักลีบเล็กไม่สมบูรณ์ ขายไม่ได้ราคา จะมีจุดสังเกตก็คือ มูลหนอนที่ถ่ายออกมา ตกค้างอยู่ตามยอดและกาบใบ เกษตรกรท่านใดที่มีศัตรูธรรมชาติ เช่น แมลงวันก้นขน แตนเบียน หรือแมลงหางหนีบ คอยต่อสู้กับหนอนกระทู้ข้าวโพดอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกำจัด แต่ก็อย่าลืมสำรวจแปลงข้าวโพดอยู่เสมอ หากพบหนอนกระทู้ให้เก็บออกมาทำลาย และถ้าพบปริมาณหนอนกระทู้ข้าวโพด เฉลี่ย สามถึงสี่ ตัวต่อต้น หรือพบว่าใบถูกทำลายมากเกินไป ให้ใช้สารเคมีพ่นข้าวโพด โดยสารเคมีที่แนะนำได้แก่ คาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เป็นสารชนิดผงละลายน้ำ ในอัตรา สี่สิบห้ากรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือเมโทมิล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เป็นสารชนิดผงละลายน้ำ ในอัตรา หนึ่งจุดห้ากรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เกษตรกรเลือกใช้เพียงหนึ่งชนิด โดยในหนึ่งไร่ควรใช้สารเคมีที่ผสมแล้วในอัตรา แปดสิบ ลิตร เมื่อผสมเสร็จแล้ว ฉีดพ่นบริเวณที่พบการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดได้ทันทีครับ และควรฉีดพ่นสาร สองถึงสาม ครั้ง โดยทิ้งช่วงห่าง เจ็ด วัน ถึงจะฉีดได้อีกครั้ง
ตอนหนอนกระทู้ระบาดหนักเสียหายมาก ต้องใช้วิธีเดินเก็บหนอนออก ปล่อยให้แมลงอ่ะกินกันเองตามธรรมชาติ ตอนระบาดมาก ต้องใช้ยาฉีดพ่นตามคำแนะนำทุกวันนี้หนอนลดลงจนเห็นได้ชัด